สวัสดีครับผมก็ คราวนี้ก็มาสายสตาร์ทอัพ SME อีกนะครับผม คราวนี้เราก็มาเป็นแนะนำสินค้าสำหรับถ่าย พวกทำแอป พวกแพลตฟอร์มต่างๆ ก็สาย tech digital นะครับผมว่า มีสินค้าอะไรที่น่านำเข้าจากฮ่องกงและสิงคโปร์มาไทยบ้าง ก็สตาร์ทอัพในสาย tech และดิจิตอลนะ มีหลากหลายแนว ซึ่งที่น่าสนใจซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากบริการนำเข้าเทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและขยายตลาดได้ ก็จะมีประเภททำ Big Data สตาร์ทอัพที่มุ่งพัฒนาโซลูชันวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งต้องการเซิร์ฟเวอร์ storage และอุปกรณ์ระบบ network ที่มีประสิทธิภาพสูง อันนี้ทางฮ่องกงและสิงคโปร์ก็มีจำหน่ายในที่แบบซัพพลายเออร์นะครับ แม้กระทั่งสตาร์ทอัพด้าน AI ก็ต้องหาชิปประมวลผล AI GPU การ์ดจอนะครับและฮาร์ดแวร์ที่เชื่อมต่อกับคลาวด์ได้ IoT นะครับ ก็อันนี้เป็นสตาร์ทอัพที่เน้นแบบ Internet of Things นะครับ ก็สามารถหาสินค้าจากฮ่องกงและสิงคโปร์มาได้ สตาร์ทอัพด้านแพลตฟอร์ม อุปกรณ์ VR และซอฟต์แวร์ที่เหมาะสม แม้กระทั่งสตาร์ทอัพด้านบล็อกเชนนะครับผม เช่นระบบการชำระเงิน ความถูกต้องของเอกสาร หรือการตลาดสินค้าหรู ก็คือการนำเข้าสินค้า เทคโนโลยีจากสิงคโปร์และฮ่องกง ที่ให้บริการนวัตกรรมและอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งสำคัญต่อการ ทำงานและแข่งขันของสตาร์ทอัพในสาย Tech and Digital นี่นะครับผม อุปกรณ์ที่คุณอาจจะต้องใช้ก็มีพวกฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ต่างๆ อุปกรณ์ IoT วงจรบอร์ด Arduino ซอฟต์แวร์นะครับแต่ว่าซอฟต์แวร์ที่ท่านอาจจะสั่งซื้อได้ อุปกรณ์ AI ก็พวกการ์ดต่างๆนะครับนี่ทำไมต้องนำเข้าจากสิงคโปร์และฮ่องกง ทั้งสองประเทศเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี มีฐานการผลิตและจำหน่ายนะครับผม และเป็นเหมือนกับว่าแหล่งกระจายสินค้าจากเอเชีย ไปยังทวีปต่างๆ หรือจากทวีปต่างๆ มายังเอเชียนะครับผม ดังนั้นทาง Shipping Startup อย่างเราจึงเน้นบริการนำเข้าสินค้านะครับ โดยทางด้านสาย tech และเทคโนโลยี ท่านสามารถติดต่อได้ที่ทางนี้นะครับ Gelton Import Line Official ถ้าท่านต้องการนำสินค้ามาไทย ต่อไปผมเป็นท่านที่เป็นสาย tech เทคโนโลยีก็น่าจะพอ อันนี้น่าจะไม่ยากนะครับ เราสมมุติผมขอแนะนำการหาสินค้า เช่น ท่านต้องการหาการ์ดจอ ท่านก็พิมพ์ไปว่า GPU ฮ่องกงหรือ HK ก็ได้ ก็จะขึ้นมา อันนี้เราจะเห็นไหม graphic card ท่านเขียนชื่อไปเลยก็ได้นี่ฮ่องกงนะครับ นี่ SG วิธีการหาเนี่ยสินค้าสำหรับประเทศฮ่องกงและสิงคโปร์ อันนี้ผมว่าท่านที่เป็นสาย tech และเทคโนโลยีน่าจะเข้าใจไม่ยาก ก็ส่วนในเรื่องการนำเข้าก็ให้เรา บริการนะครับผมติดต่อมาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะแนะนำสตาร์ทอัพด้านไหนท่านก็ลองมาดูกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ บริการนำเข้าสินค้าจากฮ่องกงและสิงคโปร์มาไทย Startup Shipping by IGTGEALTON นะครับ สวัสดีครับ